ที่จะแนะนําในการเจริญพระกรรมฐานแต่ว่าวิธีปฏิบัติมโนยิทธิจะอธิบายตอนหลังในตอนนี้ก็ขอพูดส่วนที่ยังค้างก็งอยู่ก่อนแต่ว่าก่อนที่พูดเรื่องอื่นทั้งหมดตามแนวการปฏิบัติพื่อกรรมฐานต,ตามที่พระเจ้าทรงรัสไว้ในธูมบริการสูตรท่านบอกว่าก่อนจะทําอะไรทั้งหมด ให้ทุกคนแผ่เมตตาจิตไปในโลกทั้งปวงในกาหมายความว่าในโลกนี้ใครจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราคิดว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลกเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครนั่นคือเมตตาแล้วกสองดวงน,นาเราจะมีความสงสารถ้าไม่เกินมีสัยที่ใครมีทุกเราจะช่วยได้เราจะช่วยให้คนทุก ถ้าทุกถ้าทุกคนตั้งใจอย่างนี้อารมณ์ใจจะเป็นสุขตอนนี้ไปก็ขอแนะนำยานทจะยานแปดที่ค้างอยู่เมื่อวานนี้ก็มาติดอยู่ที่เจโตริยายานอาญาโยมือลงไม่ต้องไม่ต้องสมือนะโยมนะจะเมื่อยมากเวลามากตั้งสบ,สบาย คําม่ยานแปดนั้นในช่วงแรกนี่เขาบอกให้ทราบว่าจะอธิบายเรือ่งอยงยานต่างๆก่อนพอถึงเวลาจะได้อธิบายเรื่องการปฏิบัติมโนยิทธิคําม่จุตูปป,ปาดียานหมายถึงยานที่รู้ใจคนอื่นอันนี้มีความสําคัญกับนักปฏิบัติมากเพราะว่าก่อนที่เราจะรู้ใจคนอื่นเราก็รู้ใจของเราเองเสียก่อน สำหรับใจที่เราจะพึงรู้ในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่ามีลักษณะหกอย่างแต่ด้ว่าในที่นี้จะขอเอาย่อมาเหลือแค่สามอย่างที่หกอย่างของท่านหมายถึงว่าอารมณ์ใจมีจิตสีดำสีดำมากหรือดำจางแดงมากรด้แดงจางขาวมากรื้ขาวจางอย่างนี้เป็นต้นก็ะจะเว้นไว้เอาเหลือแล้วสีดำสีแดงส,สีขาว ถ้าอารมณ์ใจสีดำหรือเทาก็แสดงว่าจิตของบุคคลน,นั้นมีทุกข์ถ้าอารมณ์ใจสีแดงหมายถึงคนนั้นมีอารมณ์เป็นสุขจากได้สิ่งของเข้ามาถ้าอารมณ์ใจสีขาวหมายถึงว่าจิตใจเป็นเบกขาวางเฉยว่างจากสุขว่างจากทุกข์มีจิตใจสงับไม่รมสบายนี่หมายถึงสีของคนธรรมดา ตอนนี้สำหรับท่านพุทธบริษัทที่เคยเจริญมโนยิธิได้แล้วก็จงเอาใจของเราทำใจให้ขาวสะอาดเป็นอย่างตำ่ำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแค่ขาวสะอาดมันก็ยังไม่พอเพราะว่ามันยังไม่ใช่ใจของผู้ทรงฌานแค่ขาวสะอาดก็ดีแค่แดงก็ดีแค่ดำก็ดีเป็นกำลังใจเขาผูถตุชน นี่ถ้าเป็นกำลังใจของผู้ทรงฌานมันจะมีเป็นแก้วคลุมรอบรอบหัวใจถ้าเป็นฌานสีจะจะเป็นแก้วใสในใจทั้งดวงจากนั้นนักปฏิบัติต้องพยายามจับอารมณ์ของใจขับกิเลสให้ออกจากจิตคำไม่กิเลสตัวน,นี้ก็คือนิวรณ์ไม่ให้มันเข้ามายุ่งกับใจให้ใสสะอาดเป็นแก้ว นี่สำหรับนักสมถะภาวนาถ้านักเจริญวิปัสนาภาวนาก็พยายามขับใจให้แพร่พาไประยับรอบดวงใจถ้ารอบรอบบางบางอย่ังถือว่าเป็นจิตเข้าถึงวิปัสนาญาณเบื้องต้นยังไม่เป็นพระอริยเจ้าแต่ว่าถ้าจิตใสเป็นแก้วถือว่าเอาอารมณ์ไปเอเบกขายานอย่างนี้ถือว่า จิตใจของเราเริ่บสะอาดจิตทรงตัวถ้าจิตใสเป็นแก้วธรรมดาเป็นชานสีเวลานั้นจิตจะมีเฉพาะเอกคตารมณ์โอบเกขาคือจิตจะมีอารมณ์เป็นหนึ่งแล้วก็มีการวางเฉยไม่เนื่องกับอะไรทั้งหมด <c oughs> การรู้จิตใจของเราแบบนี้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาตื่นขึ้นมาเช้า จะต้องรีบชำระจิตก่อนในนักปฏิบัตินะอันดับแรกแผ่เมตตาจิตเป็นจักรวาลทั้งปวงก่อนคิดว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใครและในการที่สองนั้นมีความทงสารตั้งใจคิดว่าคนก็ดีใส์คกก็ดีในโลกนี้ถ้ามีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข ถ้านั้นเป็นเศษเกินวิสัยที่เราช่วยไม่ได้เราคิดว่าถ้าโอกาสมีเราจะช่วยอย่างนี้จิตใจก็ะอางหลังจากนั้นก็ระง,งับนิวนรณ์ห้ารายการเคื่อหนึ่งอารมณ์พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมบับสัมผัสระหว่างเพศตอนนี้ต้องตัดทิ้งไปชั่วคราวรายการที่สองอารมณ์ไม่พอใจรายการที่สามความง่วง <c oughs> รายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปรายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้ารายการนี้เวลานั้นเราตัดตัดหมดทำอารมณ์เฉยเฉยแล้วก็ตั้งใจหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกแล้วภาวนาตามฐานภาวนาก็ได้พิจารณาก็ได้แล้วก็ต่อน,นั่นไปก็พยายามสังเกตจิต ถ้าทุกคนสามารถชำระจิตให้ใสสะอาดเป็นแก้วเวลาเช้าทุกวันจิตของท่านจะมีการทรงตัวในฌานต่อไปเมื่อเวลาเช้าตื่นใหม่สามารถชำระเป็นแก้วได้ต่อไปเวลากลางวันทำงานเหนื่อยๆก็ลองสังเกตใจหยุดจากงานนิดหนึ่งสังเกตจิตทันทีว่าเวลานี้จิตเรามีสีอะไรถ้ามีจิตสีดำใช้ไม่ได้เป็นจิตเลว ถ้ามีจิตสีแดงเพราะการยินดีในวัตถุก็ยังใช้ไม่ได้ติดวัตถุกเกินไปถ้าจิตสีขาวธรรมดาเป็นสีขาวปกติก็ถือใช้ไม่ได้เป็นจิตของปุถุชนเกินไปถ้าบังเอิญจิตใสสะอาดได้ทุกขณะทุกเวลาที่เราต้องการเราก็ภูมิใจได้ว่าการทรงสมาธิของเรามีผลถ้าความจริงเวลาทำกลางวันไม่ต้องนั่งขัดสมาธินึกถึงจิตตามธรรมดาธรรมดา ตอนนี้เจโตวิญยานถ้าทำจิตของเราใสาสะอาดถึงที่สุดแบบนี้แล้วก็เพึงทราบว่าถ้าเราต้องการรู้ใจของคนอื่นจงคิดว่าเราจะรู้ได้แค่กำลังใจของเราทรงตัวอยู่ในคุณธรรมอย่างนั้นนั่นหมายความว่าจิตของเราสามารถทรงอยู่ขั้นปฐมฌานเราก็จะรู้คนอื่นได้แค่ปฐมฌานฌานที่สองรู้ไม่ได้ ถ้าเราได้ชฌานสี่ก็รู้คนอื่นได้แค่ฌานสี่เลยกว่านั้นเรารู้ไม่ได้ถ้าเราเป็นพระอริยะเบื้องต้นก็สามารถรู้แค่ของเรารงความว่าถ้าเรารู้ได้แค่ไหนเราได้แค่ไหนรู้เขาได้แค่นั้นถ้าเกินไปไม่เห็นตอนนี้อยากใจเห็นจริงๆก็งจงใช้กําลังใจของเราโดยเฉพาะอันดับแรกขับกําลังใจของเราให้ใสสะอาดจริงๆเสียก่อน หลังจากนั้นก็ใช้กำลังของมโนยิธิคือพิญญาขึ้นไปเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงและตัดกำลังใจความรู้สึกอย่างอื่นว่าคนนั้นดีคนนี้เลวคนนั้นได้อย่างนั้นคนนี้ได้อย่างนี้ตัดทิ้งไปทำกำลังใจเป็นเบกขาคือวางเฉยหลังจากนั้นก็ทูลถามพระพุทธเจ้าตรงว่าบุคคลคนนี้ จะมีกำลังสมาธิขั้นไหนจะมีฌานสมาบัติขั้นไหน,จะ,น,ไหนจะมีความเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนขอเห็นใจเขาบคุคคลคนนั้นจะขอพระองค์บอกด้วยอย่างนี้เราจะเห็นจิตเขาชัดเจนแจ่มใสต่ตางตามคุณธรรมที่เขาทรงอยู่แล้วก็สามารถจะรู้ได้จากการบอกของท่านว่าเขาทรงอารมณ์ใดๆอยู่นี่การรู้จิตมีประโยชน์อย่างนี้ ถ้าหากว่าท่านทุกคนสามารถได้เจโตวเรยาญทำจึงคล่องพอได้ยินชื่อคนหรือยินชื่อสัตว์จะรู้ได้ทันทีว่าท่านผู้นี้ทรงอารมณ์อยู่ขั้นไหนขั้นปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลสในหมายความวาจิตจะดำธรรมดาจิตจะแดงธรรมดาจิตจะขาวธรรมดาถ้าท่านผู้ทรงฌาน ถ้าชานต่ำก็จะมีจิตเป็นแก้วรอบตัวบางๆถ้าหากว่าท่านนี้ได้ฌานด้านสองก็จิตเป็นแก้วโลลึกลงไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นถ้าหากว่าฌานด้านสามจิตจะเป็นแก้วเกือบทั้งดวงจะมีการเป็นแกนนิดหน่อยถ้าได้ชานสี่จริงๆจิตจะใสสะอาดเป็นแก้วทั้งหมดถ้าหากว่าเป็นนักเจริญวิปัสสนาญาณแต่ยังไม่ได้เป็นโสดาบัน รอบรอบกำลังจิตจะแผวพราวบริยบสวยสดงดงามถ้าเป็นมโศดาบันแล้วกำลังจิตความแผวพราวของท่านพนนั้นจะลึกขึ้นไปประมาณ25เปอร์เซนถ้าเป็นพระสีธาคามีความแผวพราวจะลึกลงไปประมาณห้าสิบเปอร์เซนถ้าเป็นพระนาคามีความแผวพราวจะลึกเต็มดวงแต่ว่ามีแกงข้างในเล็กน้อยส่วนมากเป็นแกนแดง ถ้าเป็นพระอรหันต์จริงๆจิตใจของท่านบนนั้นจะแผ่วปาเป็นประกายพึกและจะขยายเป็นดวงใหญ่นี่เป็นกำลังใจพระอรหันต์นี่ถ้าเรารู้เจตวริยานมีคุณประโยชน์อย่างนี้ต่อไปก็เป็นปุเพนิวาสานุสติยานปุเพนิวาสานุสติยานคือการนะลึกดัชติได้สาหรับตูตูปประปาจะเจตวริยาน,นั้นถ้าเราขับกํบลาลังใจแบบนี้ระจิตเราก็สะอาด เก้าไปถึงขั้นฌานโลกีที่เป็นภริยะตามคสามขั้นตําดับระรู้ใจไม่ขับง่ายกิเลสถ้าได้เจตวิริยาน่ยขับกิเลสง่ายต่อไปก็เป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติได้การระลึกชาตินี้ต้องทําให้คล่องเหมือนกันให้รู้รู้ได้ทันทีทันใด เห็นคนประเภทนี้เราให้มีความรู้สึกว่าเราเคยเกิดเกิดเป็นคนอันดับนี้บ้างไหมถ้าเกิดมาแล้วกี่ครั้งเขาดูภาพเท่านั้นภาพนันหมายความบุตัวบคุคคลและมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนเราจะรู้ทันทีถ้าเห็นสัตว์ประเภทนี้เราคิดว่าเราเคยเป็นสัตว์ประเภทนี้บ้างไหมถ้าเคยเกิดขอเห็นภาพนั้น <c oughs> อย่างนี้เป็นต้น เห็นคนรวยแล้วก็อยากจะทราบว่าเราเคยรวยไหมเห็นคนจนแล้วก็ทราบอยากจะทราบว่าเราเป็นคนจนมาไหมก็รวมความว่าเราจะทราบได้ทุกอย่างเมื่อทราบได้แบบนี้ต่างกาลังเขาปุกปีนิวาสารยานครลึกชาติก็เป็นเหตุให้เราไม่มัวเมาในชีวิตมีความรู้สึกตัวตามความเป็นจิตวิการเกิดทุกครั้ง บางครั้งก็มีความร่ำรวยมีความสุขในทรัพย์สมบัติแต่ว่าความทุกข์ในความเป็นอยู่ของคนเหมือนกันหมดคือมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแก่ขึ้นมาทุกวันในท่ามกลางขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีการป่วยไข้ไม่สมบายมันก็ทุกข์และมีการพัดพลาดจากของรักของชอบใจมีความปรารถนาไม่เคยสมหวังมีความตายในสุดเหมือนกันหมด เกิดเป็นคนจนก็แก่ก็ป่วยก็พัดพลาดจจะของรกักของชับใจก็ตายเกิดเป็นคนรวยก็รู้จักแก่รู้จักป่วยพัดพลาดจจะของรกักของชับใจก็ตายมีฐานะใหญ่ก็เหมือนกันมีฐานะนเล็กก็เหมือนกันตรงความเราก็จะมองเห็นว่าการเกิดการตายเป็นของไร้ประโยชน์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ชาตินี้เราเกิดเป็นคนเราก็ทุกข์ ถ้าชาติหน้าเราไปเกิดเป็นคนอย่างนี้เราก็ทุกข์อีกทุกข์แล้วมันก็ตายตอนนอกจากการเกิดเป็นคนเราก็ต้องใช้ปุปพเพนิวาสารตยาในชาติถอยหลังว่าก่อนที่เราจะมาเกิดครั้งนี้เราเคยเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างไหมเคยเกิดขุมไหนบ้างขุได้กิครั้งขอดูภาพอย่างนี้จะเห็นชัด แล้วต่อไปถ้าเห็นอย่างนั้นแล้วก็ขอดูภาพต่อไปว่าก่อนที่จะลงนรกนี่เป็นการดูถอยหลังเราเองเราเกิดเป็นคนมีฐานะเป็นยังไงทําบาปประเภทไหนบ้างจึงได้ลงนรกขมนี้ภาพนั้นก็จะปรากฏมันไม่ใช่ภาพประเภทเขียนที่ข้างฟ้านะเป็นการสแสดงออกอย่างจริงจังในภาพนั้นขณะที่เราถวยทุกขเวทนา ถ้าเป็นถ้าสามารถทำอย่างนี้ได้เราก็จะมีความสุขใจอยู่จุดหนึ่งคิดว่าขึ้นเชื่อว่าความชั่วประเภทนี้ที่ทำให้เราต้องตกนรกเราจะไม่ปฏิบัติต่อไปอีกเราจะปฏิบัติเฉพาะจุดของความดีหลังจากนั้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปถอยหลังเข้าไปอีกว่าน,นอกจากจะตกนรกแล้วเราเคยเกิดบนสวรรค์บ้างไหม เคยเกิดเป็นเทวดาชั้นไหนบ้างเคยเกิดเป็นนางฟ้าชั้นไหนบ้างเคยเกิดเป็นพรหมบ้างไหมอย่างนี้ภาพเก่าๆพวกเราจะก็จะปรากฏเคยเกิดเป็นผู้หญิงเคยเกิดเป็นนางฟ้าบ้างผู้ชายเคยเกิดเป็นเทวดาบ้างทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเคยเกิดเป็นพรหมบ้างแล้วก็ถอยหลังไปดูกฎโค้งกรรมความดี ว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นนางฟ้าเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมนี้เราทําความดีอะไรไว้ไอ้ความดีประเภทนั้นจะส่งผลให้เรามีความสุขเมื่อเราถอยหลังเข้าไปทราบตามนี้แล้วอารมณ์ใจก็อยู่ไปสุขเรคิดว่าขึ้นชื่อว่าสวรรค์มีความสุขเราต้องการขึ้นว่าเซรรมพม่าโลกมีความสุขเราต้องการถึงแม้ว่าจะเป็นความสุขชั่วคราว สวัรค์ก็ดีพรมโรคก็ดีมีความสุขชั่วคราวทั้าหมดบุญวาสนาบารมีเรากลับมาทุกใหม่อย่างน้อยที่สุดเราก็พักทุกข์ชั่วคราวแต่ดินแดนที่มีความสุขจริงๆมีที่ไหนมีความสุขแล้วไม่ทุกข์ต่อไปนั่นคือนิพพานในเมื่อเรารู้การเวียนว่ายตายเกิดอนเดิรนนานบุกเพนิวาสามียางกายเกิดเป็นคนมันเป็นขอไม่แน่ บางครั้งก็พัดลงอบายภูมิเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นสนติชันบ้างเป็นคนมีความทุกข์บ้างบางครั้งได้สายบุญบรารมีของเรามีความดีเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างในเมื่อเห็นการเบียนไหวใจเกิดในวัต,ตนับชาติไปทวนอย่างนี้เราก็เบื่อ ถ้าเบื่อในร่างกายเบื่อในความเกิดนั่นก็หมายความว่าถ้าตายจากความเป็นคนเป็นปัจจัยเกิดนิพพานอันนี้อันเนได้กําลังปกปณิวาสัรติญาณรกชาตินะเขาทุกคนทําให้คล่องตอนนี้ไปก็ถึงเวลาที่จะแนะนําการเจริญกรรมฐานในด้านองมาโนยิทธิคําว่ามาโนยิทธิแปลว่ามีธิ์ทางใจ ในกหมายความว่าเราใช้กําลังใจฤทธ์แปลเป็นฤทธิ์คือเราจะไปได้เฉพาะใจประโนยิที่นี่อันดับแรกทุกคนปฏิบัติจะต้องได้ทิพิ์กุยัญก่อนหลังจากนั้นครูก็จะแนะนําให้ปฏิบัติให้เิ็นพระจุลามณีเจรีสถานพอเคลื่อนไปได้อย่างนี้ถือว่าเป็นเมื่อทิพย์กุยัญของภิญญา อยากพุทธุรามุนีเจดียสถานแล้วถ้ามีกำลังใจพอก็จะแนะนำให้ไปรู้จักนิพพานคือ็ิการเรื่องความสงสัยที่พระเจ้าทรงตรัสว่าคนเกิดมาแล้วตายแล้วมีสภาพไม่ศูนเกิดไปเกิดมาแล้วตายจากความเป็นคนถ้ามีจิตมีเศร้าหมองไปสส่วายภบูมีนรกเป็นต้นถ้าจิตผ่องใสในดานนด้นเขากกศลก็ไปส,สู่สุขติมีสวรรค์เป็นต้น เป็นการวิสูตร์และเสภาบุญโงยิฐีนี้เราจะได้ายานแปดอย่างถ้าทำใ้กล้องเครืองหนึ่งทิ่ย์จุญยานเห็นผีเห็นดนไดาเห็นรกเห็นสวรรค์เห็นทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการที่ตาเนื้อไม่เห็นเป็การสองจุตัวประปาติญาณรู้จักการเกิดและการตายของคนและสัตว์เห็นหน้าคนเห็นหน้าสัตว์ เราจะทราบได้ทันทีว่าคนคนนี้สัตว์ตัวนี้ก่อนจะเกิดเป็นมนุษย์มาจากไหนมาจากสวรรค์หรือมาจากฟอมมา,าฟม,มาจากนรกเปเราทราบได้พอได้ยินชื่อคนตายเลยเราจะทราบได้ๆๆๆทันทีว่าข่าวพวกนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนถ้าบังเอิญญาตเขาเราตายพวกเขาเราตายเราต้องการจะทราบก็ติดตามเขาไปเลยลูกข่าวว่าตายก็เวลานี้เขาอยู่ที่ไหนเราไปหาเขาเลย เขามีความสุขแล้วมีความทุกข์เราจะรู้เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างเราจะทราบเขาจะบอกเราให้แล้วก็ทําตามนั้นถ้าก็มีความทุกข์อยู่จะก,ก็จะมีความสุขต่อไปก็เจโตบริยา,ยานคือรู้จิตใจคนอื่นและรู้ใจเราเองด้วยต่อไปก็เป็นปุเพนิวาสารตุญานริชชาติได้ต่อไปก็เป็น อาตีต่างพยานรู้การณในอดีตถึงการข้างหน้าเป็นยังไงอนาคตตัางทยานรู้เหการในอนาคตอดีตกันที่แล้วมาอนาคตตัางทยานรู้เหต่การข้างหน้าระยะถาปัจจุปนังทยานรู้เวลานี้ใครอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือความทุกข์ยาถากมุมตายานรู้จักว่าอะไรเป็นเหตุขึ้นความสุขอะไรเป็นเหตุขึ้นความทุกข์ขอพูดย่อๆต่อไปก็เป็นวิธีปฏิบัติ การปฏิบัติที่มีผลตามนี้อันดับแรกขบรรดาญาโยพุทธวบริษัททุกคนอันดับแรกนะให้กําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกให้รู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่ว่าการรู้ลมหายใจเข้าจะออกที่ถ้าบังเอิญลมหายใจเบาเกินไปก็อย่าเร่งรัดให้หนักเพราะถ้าไปเร่งรัดร่างกายจะเหนื่อยปล่อยไปลมหายใจจะแรงและลมหายใจจะเบาถือว่าเป็นเรื่องของลมหายใจเราไม่บังคับลมหายใจเรามีหน้าที่อย่างเดียวเอาจิตเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้าหรือเวลานี้ให้ใจออก แล้วในช่วงนั้นต่อไปก็มีภาวนาควบคู่กันไปใช้คำภาวนาสี่คำคือนะมะพะทะเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกตามพะพะทะเนื <c oughs> ่อว,ว่าอย่าอย่ารีบเกินอย่าเร่งเกินไปจะเหนื่อยนะปล่อยไปตามสบายสบายร่างกายให้ใจเร็วให้ใจช้าเป็นเรื่องของร่างกาย <c oughs> จะเล็นว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามวนะมะนึกใ,ใจออกนึกตามพภะาทะตอนนี้การที่จะฝึกอย่างนี้อันดับแรกจะต้องได้ทิพคุยาญก่อนการภาวนานี่เวลาฝึกจริงๆครูคพูดแนะนำขยายภาวนาประมาณสิบนาทีในช่วงเวลาที่ภาวนาสิบนาทีเนี่ยเขารรดายาโยมุบริษัททุกคน เวลานั้นจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นอันขาดเพราะว่าถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเข้าจิตจะฟุง้งซ่านขณะที่ภาวนานะจิตยังไม่เป็นทิพย์ <c oughs> จิตจะมีความเป็นทิพย์ต่อเมื่อคนเขา้าเข้าแนะนำด้านพิธนายานต้องรอตอนหลังต่อไปเมื่อภาวนาประมาณสิบนาทีแล้วก็จะมีคนเข้าไปนั่งกลางวงบ้าง ได้คนเข้าไปนั่งขนาบ้างแต่คนน้อยนั่งขนาดวงคนมากนั่งกลางวงขณะที่คนเขาไปนั่งกลางวงให้ทราบว่าคนนั้นเขาจะเข้าไปแนะนําตอนนั้นขบันดาญาโยพระทธบรัษัทที่รับปฏิบัติให้หยุดภาวนาทันทีเลิกภาวนาไปเลยภาวนาก็ไม่ภาวนาการรู้ลมให้ใจเขาออกก็ทิ้งปล่อยใจตามสบาย แต่ว่าตั้งใจฟังเสียงของผู้แนะนำผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลสขณะที่ตั้งใจฟังเสียงของผู้แนะนำเวลานั้นจิตจะห่างจากกิเลสทีละน้อยทีละน้อยในที่สุดจิตจะขาดตอนจากกิเลสคือจิตใจไม่นึกถึงความโลภไม่นึกถึงความโกรธไม่นึกถึงความหลง จิตใจตั้งใจฟังคําแนะนําของวนนันตะแลนึกตามไปด้วยอย่างนี้จิตจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ก็เริ่มเป็นทิพย์คำว่าทิพย์คุยยานเขาญาติโยบุทธบริษัทอย่าลืมว่าไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์คำว่าญาณน,นี่แปลว่ารู้ถ้าแปลเต็มศัพท์แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ให้เชื่อความรู้สึกของใจ พอครูผู้ปฏิบัติเขาเห็นว่าจิตใจเริ่มสะอาดความเป็นทิพย์เริ่มเกิดเขาก็จะหยุดแนะนำเขายาถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างอย่าลืมว่าเขาถามถึงความรู้สึกญา่าโยมทุกบุคคลกันไปกันใช้ความรู้สึกเป็นสําคัญเพ้าะใจเป็นทิพย์แต่เวลานั้นมีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีอย่าสงสัยคือไม่ต้องกลัวผิด ความรู้สึกครั้งแรกในี่ถูกต้องให้ตอบทันทีว่ามีถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงก็ตอบว่าเป็นผู้หญิงมีความรู้สึกว่าเป็นผู้ชายก็ตอบว่าเป็นผู้ชายเขาถามว่าท่านผู้นั้นแต่งตัวสีอะไรเขาจะซ้อมกับ,บังใจถ้าเราก็บอกทักษณะการแต่งตัวสีสันวันณะแก่เขา ท่าน,นี้ความเป็นทิพย์ธรรมดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทที่ได้กันนี่จะไม่สม่ำเสมอกันบางคนจิตสะอาดน้อยบางคนจิตสะอาดบางกลางบางคนจิตสะอาดสูงสุดถ้าเวลานั้นจิตสะอาดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกทางใจจิตจะไม่เห็นภาพถ้าจิตสะอาดปางกลางที่อจาจะกกเลตนะบางกลาง จิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเนจนแจ่มใสถ้ามีจิตสะอาดสูงสุดจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสมากทั้งนี้ก็ขึ้นกับกําลังใจของบรรดยาญาโยมพุทธบริษัทแต่ทุกคนค่อยเชื่อความรู้สึกของจิตเป็นสาคัญเมื่อญาโยมตอบอาการนั้นสามอย่างเขาได้แล้วหลังจากนั้นครูก็จะแนะนําให้ไปพระจุลามนีเจดียสถาน ยึ่งตั้งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นสถานที่ธรรมรสกายขุงเทวดาและพรทั้งหมดที่ตรงนั้นบรรดาญาโยมพทธบริษัทจะพบพระพุทธเจ้าจะพบพระหันเทวดาและพรม,มากมายเมื่อเขาํำเป็นมาตรการพอสมควรแล้วถ้ากกำลังใจอย่างสะอาดอย่างดีต่อไปมีความเข้มแข,ข็งต่อไปเขาก็จะพายไปรู้จักนิพพานที่สำหรับผู้ใหม่นะ สำหรับญาติโยมเก่าๆใครตัดสินใจตามนี้ให้นาฬิยศาสตจ์ึ้นหนึ่งทุก์ว่าการเกิดมาในโลกนี้มันเต็มด้วยความทุกข์ไม่มีความสุขทุกจะมีขึ้นมาได้เพราะอาศัยร่างกายอย่างเดียวที่ความหิวจะมีได้ความหิวมันทุกข์เพราะมีร่างกายความหนาวเกินไปร้อนเกินไปจะมีได้เพราะร่างกายความป่วยไข้สบายจะมีได้เพราะร่างกาย ความพัดพลาดจากของรักของชอบใจจะมีได้เพราะร่างกายความตายจะเกิดขึ้นเพราะมีร่างกายคือในเมื่อเรามีร่างกายอย่างนี้มันก็มีทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเตสังบูปสมโมสดโขคะอนั้นแปลว่ากายเข้าไปสงบกายนั่งเชี่ยวเป็นสุขถ้าเราต้องการมีความความสุขจริงๆล้วคือเราก็เป็นคนไม่มีร่างกายคือไม่มีความไม่มีร่างกายเป็นคน ไม่มีร่างกายเป็นสัตว์ไม่มีร่างกายเป็นเทวดาในางฟ้าไม่มีร่างกายปเป็นเป็นพรหมเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานหลังจากนั้นขคทุกคนจับพระรูปประชมก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสแต่งกำลังเอาจิตใจไปตั้งวัทถินิพพานคอยครูผู้แนะนำเวลาที่ครูมาซักซ้อมแนะนำอย่างนี้จะมีความผ่องใสามากมีการคล่องตัวอรบันดาญายโยพุทธบริษัททุกคน ตอนนี้ไปเขอญาติโยมทุกคนหันหน้าไปทางพระพุทธรูปตั้งใจเพื่อสมาทานศีลส,สมาทานประกรรมทาน